เมื่อเช้านี้คลาสสิกมากจนลงข่าวเลย โอ้จะได้รู้จักดร.สมคิดจตุศรีพิทักษ์ในอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้น่าสนใจ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่า <coughs> ดร.จริงๆดร.สมคิดเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมาก นี่ อาจารย์สันติ กีระนันท์นะ มาดูอาจารย์สันติ กีระนันท์นี่ อาจารย์สันตินี่เมื่อก่อนไปเคยอยู่พลังประชารัฐอันดับ6นะ ตอนนี้ไปอยู่ไทยสร้างไทยฮะ ไปอยู่ไทยสร้างไทย อาจารย์สันติเนี่ยเมื่อก่อนจัดรายการวิทยุกับผม แต่คนละรายการนะ ที่สถานีวิจุฬา แกจัด8 โมงผมจัด9 โมง เมื่อเช้าอาจารย์สันติตอนเนี้ย อาจารย์สันตินี่เป็นนกหวีดเก่าเป็นนกหวีดปิ๊ดปิ๊ดกปปส.สายจุฬาเก่า แต่ตอนนี้มาอยู่ไทยสร้างไทยแล้วมาอยู่กับใครรู้ไหม มาอยู่กับพี่สุรนันท์ครับ อยู่กับพี่สุรนันท์ตอนนี้เป็นเพื่อนรักกันเลย ทั้งที่อาจารย์สันติเนี่ย เคยเป่านกหวีด ไล่พี่สุรนันท์ เวชชาชีวะสมัยเป็นเลขายิ่งลักษณ์ครับอ่ะมันไปเลยไหมแฟนรายการ มันไปเลยไหม แต่ผมรู้จักอาจารย์ สันติมา 17-18 ปีละ ถ้าไม่คุยการเมืองนั้นน่ารักมากแต่ตอนนี้ก็ ยังมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วเมื่อเช้านี่แกเขียนถึงดร.สมคิดเป็นมุมที่น่าสนใจมาก แล้วเราจะได้รู้จักดร.อุตตมะกับดร.สมคิดอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาแฟนรายการไปดู ให้มันมากอันนี้มันมากจนกระทั่ง <coughs> มันจนกระทั่ง มติชนเอาไปลงอ่ะเนี่ยเห็นไหมสันติ กีระนันท์ดร.สันตินี่ เป็นเพื่อนผมใน Facebook เลยครับ โอ้โหดังเลยเว้ย นี่จาก Facebook แกเลยนะ จาก Facebook แกเลย นี่มาดูตรงนี้ดีกว่ามาอ่านตรงนี้กัน สันติ กีระนันท์ คุณลูกนัดไปลงไอ้นี่หน่อยก็ดีนะไปลงไฟเย็นดีไหม นะ บอกเสี่ยวเปาไปเชิญมาหน่อยไป เราจะได้เขาเรียกอะไรอ่ะ จะได้ลง บัญชีรายชื่อไปเลย เอ้ยต้องลูกนัดนะต้องลูกนัดนี่เอ้ยเป็นนายทุนพรรคด้วย เป็นนายทุนพรรคด้วย มาดูตรงนี้ดีกว่า สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ที่ผมรู้จัก นี่อาจารย์สันติ กีระนันท์ครับนี่ตอนนี้มา อยู่กับสร้างอนาคตไทยนะครับโอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่ น่าสนใจมาก สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ที่ผมรู้จักเรามาดูดร.สมคิดกับดร.อุตมะในอีกมุมหนึ่ง ย้อนไปประมาณปี 2535 ผมยังทำงานอยู่ที่ บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์นครหลวงเครดิตจำกัด ได้พบอาจารย์สมคิดครั้งแรกในตอนที่ผมดูแลฝ่ายคอมพิวเตอร์ของบริษัท กำลังเร่งงาน ระบบคอมพิวเตอร์ที่สาขาเชียงใหม่ เพื่อทันให้เปิดการบริการ คุณพีรศักดิ์สุวรรณยศกรรมการผู้จัดการได้พาอาจารย์สมคิดไปดูงานในฐานะที่ปรึกษาของบริษัท ซึ่งผมเห็น เพียงผู้ใหญ่สองคนแน่นอนว่า อาจารย์สมคิดก็จำผม ที่เป็นพนักงานตัวเล็กๆไม่ได้แน่นอน หลังจากนั้น2 ปี อาจารย์สันติเขียนต่อครับว่า ผมได้ตัดสินใจสมัครเข้าเรียนปริญญาเอกในโครงการ Joint JDBA Joint Doctoral Program in Business Administration ซึ่งเป็นโครงการนานาชาติ International Program ร่วมของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสถาบันบัณฑิตบริหาร พัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า นับเป็นหลักสูตรปริญญาเอกในประเทศไทยหลักสูตรแรก ที่ต้องร่วมกัน3สถาบันเพราะยังมีอาจารย์ในระดับปริญญาเอกของแต่ละมหาวิทยาลัย ไม่เพียงพอในรอบของการสัมภาษณ์เข้าเรียนผมนอนป่วยด้วยโรค ไข้เลือดออกอยู่ที่โรงพยาบาล ในวันสัมภาษณ์จึงต้องขออนุญาตคุณหมอออกจากโรงพยาบาลมา3 ชั่วโมง เพื่อมาสัมภาษณ์เข้าเรียนในวันนั้นอาจารย์สมคิดวงเล็บนิด้า อาจารย์กุณฑรีจุฬา วงเล็บปัจจุบันคือศาสตราจารย์กิตติคุณดร.กุณฑรีลื่นลมและอาจารย์พิพัฒน์ธรรมศาสตร์ เป็นผู้สัมภาษณ์และกรรมการทั้ง3ท่าน คงเห็นความตั้งใจจริงของผมจึง รับเข้าเรียนในหลักสูตรและให้ทุน Canadian International Development Agency ซึ่งเป็น Merit Grant จนเรียนจบหลักสูตรในสาขาวิชาการเงินจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นับเป็นครั้งที่2ที่ผมได้ พบกับอาจารย์สมคิดอีกครั้งแน่นอน อาจารย์ก็จำผมไม่ได้แน่นอน ซึ่งตอนนี้อาจารย์สันติย้ายจากพลังประชารัฐมาอยู่ไทยสร้างไทย เคยเป็นแคนดิเดต ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ครับแล้วก็กำลังร่างนโยบายเนี่ย300,000 ล้านเนี่ย มาดูตรงนี้หน่อย สันติ กีระนันท์เขียนถึงสมคิด มีเกรดเล็กๆระหว่าง เรียนปริญญาเอกผมได้พบกับอาจารย์อุตตมะอุตตมะสาวนายนครับ โดยบังเอิญตอนนั้นผมอ่าน paper เรื่อง Capital Access Pricing Model และมึนงงอาจเป็นเพราะเป็นการอ่านวิจัยครั้งแรกในชีวิตซึ่ง อาจารย์อุตตมะจบปริญญาเอก Finance กลับมาเมืองไทยก็ได้ชี้ประเด็น ให้เห็นเรื่องไอ้ Capital Asset Pricing Model ให้ผมได้เห็นและทำความเข้าใจมาจนถึงทุกวันนี้ และได้ใช้วิชาความรู้ ด้านการเงินสอนหนังสือในจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยหลังจากที่จบปริญญาเอก อาจารย์สันติเขียนต่อนะครับเป็นแบบ Memo Writing เลยนะเขียนจากความทรงจำ จนผมมาทำงานที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและเติบโตขึ้นจนถึง ระดับรองผู้จัดการดูแลสาย งานออกหลักทรัพย์และสายงานลงทุน วงเล็บ2สายพร้อมกันในช่วงนั้นอาจารย์สมคิดเป็นรองนายกรัฐมนตรี ดูแลเศรษฐกิจ ก็ได้มีโอกาสพบกับอาจารย์สมคิดอีกหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนองานของตลาดหลักทรัพย์หรือการจัดงาน Thailand Focus แล้วอาจารย์สมคิดต้องมาเปิดงานปาฐกถาให้นักลงทุนจากทั่วโลก สร้างความมั่นใจ ในการลงทุนหลักทรัพย์ของไทยและอื่นๆมีหลายครั้งที่ดร.สมคิดเรียกผม ใช้งานต่างๆในฐานะของรอง ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ แต่งานหนึ่งที่ทำให้ใกล้ชิดอาจารย์สมคิดมากขึ้น คือช่วงที่ตลาดตราสารหนี้ระยะสั้นมีปัญหา มีตราสารหนี้ระยะสั้นจำนวนมาก จำนวนไม่น้อย ที่ผิดนัดชำระหนี้ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ อาจารย์สมคิดได้เรียกผมเข้าไปพบที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ 7 โมงเช้า หลายวันหลายครั้ง เพื่อนำข้อมูลไปเสนอ แล้วสั่งการแก้ไขต่างๆจนทำให้ ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนั้นไปได้นี่ฮะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะไม่รู้จัก ดร.สมคิดนะครับในเชิงของ การแก้ไขปัญหาประเทศเพราะว่า อันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากซึ่งผมก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์สันติจากสิ่งที่ท่านเขียนวันนี้นะครับดูต่อนะครับ ในช่วงเวลา ที่ผมทำหน้าที่รองผู้จัดการตลาดทรัพย์นั่นเองได้เห็นความมุ่งมั่นในการ ทำงานความรู้ ลึกรู้จริงในระบบเศรษฐกิจไทย ของอาจารย์สมคิดและย้อนกลับไปดูงานต่างๆที่อาจารย์ทำในด้านเศรษฐกิจก็เข้าใจ ได้ชัดเจนว่าอาจารย์มุ่งมั่นในการทำงานโดยไม่สนใจว่าขั้วการเมืองจะเป็นอย่างไร ขอให้ประเทศไทยมีโอกาสพัฒนาที่ดีขึ้นอาจารย์ก็พร้อมจะเสียสละ แรงกายแรงใจเพื่อ ใช้โอกาสนั้น พัฒนาประเทศ แต่เราก็ตั้งคำถามนะตอนที่อาจารย์สมคิด อยู่กับประยุทธ์เนี่ยทำไม งานมันผลักอะไรไม่ค่อยออกนะ เราก็รู้สึกอย่างนั้นนะแต่มาดูที่ คนที่ทำงานเนี่ยอาจารย์สันติเขียนถึงดูต่อนะครับ ถ้าคนอื่นเขียนเนี่ย ผมอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าอาจารย์สันติเขียนเนี่ยคือด้วยความที่ รู้จักกันเนี่ย คนนี้ โอเคเลยนะครับ <laughs> โอเคนะ โอเคเลยล่ะ โอเคอ่ะต่อนะครับต่อ รู้สึกลาออกจากสสพลังประชารัฐก่อนที่จะครบเทอมเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐนะครับแล้วก็ลาออก ตอนนี้มาอยู่ไทยสร้างไทยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยแฟนรายการก็มาถามเนี่ยแต่เข้ากับประยุทธ์เนี่ย เนี่ยอันนี้มันเป็นการตั้งคำถามที่หลายคน อยากรู้ว่าแล้วไปอยู่กับประยุทธ์ทำไมใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะ นัดอาจารย์สันติละ ต้องถามอาจารย์สันติว่ามุมนี้เป็นยังไงที่ไปอยู่กับประยุทธ์ และมีอีกหลายมุมนะครับที่สี่กุมาร กระเด็นมาออกมาเนี่ยโอเคต่อครับ หลังจากที่อาจารย์สันติแกบอกว่าแกเขียนต่อนะครับถ้าอาจารย์สันติเขียนต่อ ผมลาออกจากตลาดหลักทรัพย์เพราะแพ้การสรรหาเป็นผู้จัดการ ผมก็ตั้งใจจะเลิกทำงานและใช้ชีวิตเงียบๆทำสิ่งที่อยากจะทำต่อไป แต่แล้วก็แปลกใจเพราะอาจารย์สมคิดเรียกผมไปหาที่ทำเนียบอีกครั้ง แล้วถามว่าจะทำอะไรต่อไปหลังจากออกจากตลาดหลักทรัพย์ ผมก็เรียน ความตั้งใจว่าจะเลิกทำงานแล้วก็ถูกอาจารย์ดุ ว่าอายุยังน้อยจะเลิกทำงานได้อย่างไรตอนนั้นผมอายุ56ก็คือประมาณ4ปีก่อนนะครับ ตอนนี้อาจารย์สันติ60เก่งแต่แกยังดูหนุ่มมาก อาจารย์บอกว่าอาจารย์อายุมากกว่าผม ยังทำงานอยู่เพราะประเทศยังจำเป็นต้องมีคนช่วยกันทำงาน ในที่สุดผมก็ได้มาพบอาจารย์อุตตมะที่กระทรวงอุตสาหกรรม ตอนนั้นอาจารย์อุตตมะเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมในขณะนั้น และเสนอครม.แต่งตั้งผมเป็นผู้ช่วย รัฐมนตรี ประจำกระทรวงอุตสาหกรรม ผลงานสำคัญของผมในขณะนั้นคือการตั้ง InnoSpace ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการสนับสนุนสตาร์ทอัพให้เกิดขึ้น โดยผมไม่ได้ใช้เงินราชการ แต่เดินสายขอทุนจากภาคเอกชนเพื่อมาจัดตั้ง Incubator ก็เขาเรียกศูนย์บ่มเพาะนะครับ ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจเกิดใหม่ และทำหน้าที่ CVC ไปพร้อมกันนับเป็นครั้งแรกที่ผมก้าวมาในวงการ บริหารราชการแผ่นดิน หลังจากนั้นก็มีโอกาสร่วม เป็นกลุ่มคน ที่ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐและเป็นกรรมการบริหารชุดแรกนี่น่าสนใจไหม เดี๋ยวแฟนรายการจะได้ ติดตามอะไรดีๆจากช่อง YouTube ชีพธรรมพิเศษคุยกับอาจารย์สันติ กีระนันท์เนี่ย แล้วมันเป็นยังไงที่กระเด็นออกมาจากพรรคพลังประชารัฐนะ น่าสนใจต่อนะครับต่อนะแฟนรายการต่อ ด้วยความอ่อนหัด ทางการเมือง บวกกับความตั้งใจในการทำงานอย่างจริงจังผมร่วมงานกับอาจารย์สุวิทย์นี่สุวิทย์มีเมสินทรีนะครับ ในการพัฒนานโยบายสำคัญหลายหลายเรื่อง โดยหวังว่าจะเป็นนโยบายที่สร้างความเข้มแข็งในระบบเศรษฐกิจของไทย ของประเทศไทย และรวมไป กับอาจารย์สุวิทย์เพื่อเดินสายหาเสียงในจังหวัด ต่างจังหวัดทุกวันอย่างเข้มข้นในช่วงของการเลือกตั้ง แต่น่าเสียดายว่านโยบายดีๆเหล่านั้นไม่ได้ถูกนำมาใช้แต่กลับมีกลุ่มคนที่เสนอนโยบายแปลกๆที่ไม่สร้างความเจริญเข้ามาแทนที่นับเป็นการเรียนรู้ทางการเมืองอย่างสำคัญของผม อะไรเป็นอะไร โอเคต่อนะอาจารย์สันติเขียนต่อนะครับน่าสนใจมาก จำได้ว่าอาจารย์สันติเขียนว่าตอนที่เป็นกรรมการบริหารพลังประชารัฐ มีมติให้เสนอ ให้พลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายก รัฐมนตรีก็มีมติเสนออาจารย์สมคิด และอาจารย์อุตตมะเป็นแคนดิเดตนายกรวมเป็น3ชื่อ แต่หลังจากนั้น ก็มีอำนาจลึกลับให้กรรมการบริหารพรรค เปลี่ยนมติใหม่ ให้เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ เพียงชื่อเดียวเท่านั้น และนั่นก็เป็นบทเรียนสำคัญทางการเมืองอีกบทหนึ่ง อาจารย์สันติเขียนต่อครับ ผมได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 สังกัดพรรคพลังประชารัฐ โดยเป็นสมาชิกบัญชีรายชื่ออันดับ 6 ด้วยนะครับอันนี้ผมเติมให้ อันดับ 6 ด้วย ตอนแรกอาจารย์อยู่อันดับ 9 ใช่ไหมเปล่าคุณมาลงผมได้ไงผมอันดับ 6 อาจารย์ก็บอกอย่างนี้นะ บัญชีรายชื่อและได้บทเรียนทางการเมืองอีกมากมาย แม้จะเป็นสสเหมือนกับสสเขต แต่ก็ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างในพรรค ก็เป็นอีกบทเรียนสำคัญทางการเมืองของผมอีกเช่นกัน เพียงแต่ ผมใช้เวลาในการเป็นสสนั้นทุ่มเทการทำงานในหน้าที่นิติบัญญัติ เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในงานสภา งานในคณะกรรมาธิการทั้งสามัญวิสามัญหลายคณะ ก็นับเป็นโอกาสอันดีที่ผมได้ทำ หน้าที่โดยใช้พื้นฐานทางวิชาการที่ติดตัว เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขกฎหมายทางเศรษฐกิจ และธุรกิจหลายฉบับ ได้ทำหน้าที่เลขานุการคณะกรรมการวิสามัญ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหลายครั้งจนทำให้เข้าใจกระบวนการ สำคัญสำคัญติดตัวมา ซึ่งก็แตกต่างจากสสหลายคนที่ไม่ได้ตั้งใจ ในการทำงานอย่างที่ผมตั้งใจน่าเสียดาย ที่ไม่ใช้เวลาอันมีค่านั้นในการเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์ที่มีโอกาส ที่ยากจะเรียนรู้และทำหน้าที่ของตนเองอย่างตรงไปตรงมา มาดูต่อนะครับ อาจารย์สันติเขียน มาถึงวันหนึ่ง ที่อาจารย์อุตตมะวงเล็บหลังจากถูกพิษทางการเมืองออกจากพลังประชารัฐและการเป็นรัฐมนตรี <coughs> เรียกผมไปคุยด้วย และบอกว่าจะตั้งพรรคการเมือง เพื่อทำงานโดยการเมืองโดยยึดถือประโยชน์ของชาตินะครับ ยึดถึงประโยชน์ของชาติ ประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก ให้เกิดขึ้นจริงๆพร้อมกับว่าสนใจจะมาร่วมกันไหม ผมมีคำถามไปว่าขณะนั้นไม่อิงกับขั้วอำนาจเก่าที่ไล่เราออกมาใช่ไหม คือโดนไล่ออกมานะ ได้คำตอบว่าใช่ และอีกคำถามหนึ่งถ้าถึงเวลา จะเสนออาจารย์สมคิดเป็นแคนดิเดตนายก รัฐมนตรี หรือไม่ได้คำตอบว่าแน่นอน อาจารย์สันติ สองคำถาม กับสองคำตอบเป็นจุดตัดสินใจทำให้ผมลาออกจากพลังประชารัฐ และสิ้นสุดสมาชิกภาพสส โดยผมไม่มีความลังเลและผมเชื่อมั่น ในแนวทางการใช้น้ำดีเจือจางน้ำเน่าและมั่นใจว่าในที่สุดจะมีน้ำดีขึ้นเรื่อยๆจนทำให้น้ำเน่าหมดไปในที่สุด แม้ผลสำเร็จดังกล่าวอาจจะ ไม่เห็นในช่วง ที่ผมยังมีแรงทำงาน หรือไม่เห็นในช่วงชีวิตของผม แต่ถ้าไม่เริ่มก็คงจะไม่ สามารถเห็นสิ่งดีได้ Tomorrow is now จะเห็นได้ว่าอาจารย์สมคิดที่ผมรู้จักนั้น ผมไม่ได้เคารพนับถืออาจารย์ เพราะความสัมพันธ์อะไรกับอาจารย์เลย อาจารย์ไม่เคยสอนหนังสือผม อาจารย์ไม่เคยเอื้อประโยชน์อะไรกับผม มีแต่ใช้ผมทำงาน ผมไม่ใช่คนสนิทใกล้ชิดกับอาจารย์แม้จนทุกวันนี้ ก็ไม่ใช่คนที่อาจารย์จะนึกถึงหรือรู้จัก เพียงแต่ผมเห็นความทุ่มเท ความจริงใจในการทำงาน เพื่อประโยชน์ของประเทศเป็นหลักยอมเหนื่อยทั้งกายทั้งใจยอมถูกด่าอีกสารพัด เพียงประโยชน์ของประเทศซึ่งเอาจริงๆแล้ว หาก อาจารย์จะใช้ความรู้ความสามารถได้รับการยอมรับในระดับสากล ทัศนะความติความคิด ที่ใหม่เสมอ ไม่ได้แก่ไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นแต่อายุที่เพิ่มขึ้นกลับกลายเป็นประสบการณ์ที่ทำให้อาจารย์ มีความพร้อมในทุกๆด้านซึ่งคุณสมบัติ ที่มีอยู่ในตัวของอาจารย์ทั้งหมดหากอาจารย์ใช้เพื่อแสวงหาประโยชน์ ของตัวเอง ก็คงได้เห็นอาจารย์สมคิดร่ำรวยเหมือนกับคนที่มีชื่อเสียงระดับอาจารย์หลายคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงอาจารย์สมคิดมีฐานะเพียงพอมีพอกิน ไม่ปรากฏความร่ำรวยให้เห็น ไม่มีเรื่องความด่างพร้อย และนี่เองที่ปัจจัยสำคัญทำให้ผมเคารพนับถืออาจารย์สมคิด อาจารย์สมคิดอาจจะไม่เหมือนอาจารย์สมคิดที่ คนอื่นที่ผมรู้จักเพียงแต่อยากแบ่งปันความคิด ความเห็นและมุมมองที่ผมได้เห็นประจักษ์ด้วยตัวเองเท่านั้นครับ โอเคครับนี่ก็คือ สิ่งที่อาจารย์สันติ กีระนันท์ เขียน แต่สิ่งที่น่าสนใจยังมี เรื่องราวของพรรคพลังประชารัฐที่อันซีนอีกเยอะมาก ติดตามชมช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ เร็วๆนี้อาจารย์สันติจะมานั่งคุยด้วย แล้วบอกว่าโอ้โหคุณชีพธรรมอยากคุยมากเรื่องนี้ อยากคุยมาก แล้วสิ่งที่มันไปกว่านั้นก็คือ อาจารย์สันติเคยเป็นนกหวีดแกพูดกับผมเลย ตอนนี้แกต้องทำงานอยู่กับพี่สุรนันท์และตอนนี้เป็นแบบเหมือนกับเพื่อนรักกันเลยทั้งที่เคยอยู่กันคนละขั้วมาก่อน เมื่อเช้าแกบอกผมคุณชีพธรรม คุณไตร ผมเนี่ยเป่านกหวีดไล่สุรนันท์มาแล้ว <laughs> สมัยอยู่จุฬา มันไหมแต่รายการมันไหม ตอนนี้ต้องมาทำงานด้วยกันเอาดิโอ้โหสุดๆครับ สุดๆนะก็คือเนี่ย เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจารย์จะมา คุยในช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับรอฟังได้เลยสนุกแน่นอนนะ เอาเราไปเพื่อไทยกันดีกว่า